สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ผมสร้างมั่งเนาะมาอีกแล้ว พาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักเนาะกับงาน ประจำเดือนกรกฎาคมเนาะของสร้างมั่งเนาะกับทีมงาน เค เอส เอ็น Marine Service <laughs> โอ้จ็อบนี้งานใหญ่เลยนะครับ งานใหญ่เพราะว่าเป็นงานของอพี่ใหญ่นะครับ เป็นเรือที่พี่ใหญ่ของพวกผมเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็ของทีมงานสร้างมั่งเองเนี่ยก็ ทำเกี่ยวกับเกียร์นะครับ เกียร์เรือแล้วก็เครื่องจักรใหญ่พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ต่างๆเนาะของเครื่องจักรใหญ่ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับสองอย่างเนาะนั่นก็คือเครื่องจักรใหญ่แล้วก็เกียร์ อ่าเกียร์เรือลูกนี้เรียกได้ว่าเป็นเกียร์ช้างเลยนะฮะ <laughs> ขนาดน้องๆช้างเลยโอ้โหเบลอเลยนะเป้งเลยเนาะก็ครบอายุการเขาเรียกว่า service เนาะ ก็ตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ พวกซีลพวก O-ring ลูกลงลูกทรงลูกสูบตรวจเช็คพวกแบริ่งนะฮะแล้วก็อัตราการสึกหรอของชิ้นส่วนต่างๆเนาะ เขาเรียกว่าค่าระยะฟรีค่า backlash ของพวกเฟืองต่างๆ ก็ ครบอายุการใช้งานทำนองนั้นนะฮะแล้วก็จำเป็นต้องการจำเป็นนะครับต้องมีการตรวจสอบตรวจซ่อมเนาะตามอายุการใช้งานนั่นเอง ดูเนี่ยลูกอ่าอันนี้เขาเรียกว่า roller bearing นะลูกเบ้อเร่อเลย <laughs> อ่า ผมเคยสัญญาไว้เนาะว่าจะพามาดูเกียร์เรือ เกียร์ใหญ่ๆ ยักษ์ๆว่างั้นแหละ นานมาแล้วล่ะ จนผมเกือบจะลืมเนาะโด ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสพามาดูเนาะเกียร์ใหญ่นะครับ เกียร์ใหญ่เกียร์ยักษ์ รุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะเกียร์ลูกนี้ ของเขาก็จะมีเกียร์เรือนะเขาก็จะมีเกียร์อยู่ทั้งหมดสามเกียร์นะครับหนึ่งเดินหน้าหนึ่งถอยหลังแล้วก็หนึ่งเกียร์ว่างนั่นเองมีทั้งหมดสามเกียร์ หลายๆท่านเอ่ออาจจะสงสัยทำไมมันมีแค่นี้นะมันจะมีหนึ่ง สอง สามไม่ได้เหรอเหมือนกับเกียร์รถยนต์เกียร์มอไซค์เนาะ ก็มันก็อาจจะมีนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยมีข่าวว่ามันมีนะครับเกียร์ประเภทนี้ที่ใช้ในเรือเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์ทำนองนั้น มี เอฟ ซี น่ะ ที่ถามมาในคลิปเก่าๆผมเนาะว่าทำไมเกียร์เรือมันไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สอง <laughs> เอาแบบพื้นๆง่ายๆภาษาบ้านๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้นิดๆหน่อยๆฮะ นี่ฮะอะไรเห็นอะไรไหมเอ่ยเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นดิสแผ่นคลัตช์เนาะ เกียร์เรือส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์น้ำมันนะครับทั้งหมดเลยนะเกียร์ที่ใช้ในบนเรือเนี่ยจะเป็นเกียร์น้ำมันนะ เป็นแผ่นคลัตช์น้ำมันเขาเรียกแผ่นคลัตช์น้ำมันคล้ายๆแผ่นคลัตช์ที่อยู่ในเกียร์รถออโต้นะครับเกียร์ ออโต้ในรถยนต์แล้วก็พวกเกียร์อ่า เขาเรียกอะไรเกียร์รถมอเตอร์ไซค์เนาะทำนองนั้นอันนี้ อ่าเขาเรียกว่าแผ่นดิสนะครับแผ่นดิสเนี่ยเป็นแผ่นเหล็กนะแผ่นคลัตช์ก็จะเป็นแผ่นโลหะนะครับผมผสมอะไรเนื้อพิเศษของเขานั่นแหละเนี่ยก็จะสลับกันนะครับแผ่นดิสแผ่นคลัตช์แผ่นดิสแผ่นคลัตช์แผ่นดิสแผ่นคลัตช์เนาะแผ่นดิสเจ้าตัวนี้ก็จะมาจับอยู่กับเฟืองนะครับเขาเรียกว่าโครงเฟืองนะเจ้าตัวนี้เนี่ยจับ ส่วนเจ้าแผ่นคลัตช์นะฮะก็จะมาจับอยู่ตรงนี้เนี่ยเฟืองรอบนอกของเขาเป็นเบ้าเป็นเพลานะฮะใช้ขับเฟืองตัวนี้เนาะ อ่าอะไรนะครับราคามันนะครับชุดนี้นะฮะชุดนี้ชุดเซตเนี่ยแผ่นดิสแผ่นคลัตช์ชุดเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย แผ่นดิสเท่าไหร่ไอแผ่นแผ่นคลัตช์มีกี่แผ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแผ่นเนาะแล้วก็แผ่นดิสมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะฮะสิบแผ่นที่อยู่ข้างในนี้แผ่นที่สิบอ่า ทั้งหมดนะครับผมไปสืบราคามาแล้วนะครับเพราะว่า อ่าสั่งมาแล้วล่ะสั่งมาจากเมืองนอกเลยจากต่างประเทศเนาะชุดนี้นะครับเฉพาะแผ่นดิสแผ่นคลัตช์เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ห้าแสนปลายปลายโดยประมาณ <laughs> อันนี้จะว่าอันนี้ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งเกียร์เดินหน้าเนาะอ่าเกียร์ถอยหลังอยู่ฝั่งโน้นนะครับนู่นตั้งโกโดอยู่นั่นแหละกำลังถอดลูกสูบกันอยู่มันจะมีลูกสูบของเขาเรียกลูกสูบคลัตช์เนาะ อ่าสองชุดก็ ล้านหนึ่ง <laughs> เป็นคนสดเฉพาะแผ่นดิสแผ่นคลัตช์นะเนี่ย ข้างในข้างในเขาจะมีอะไรเอ่ยเขาจะมีลูกสูบเนาะมีชุดสปริงนะกดลูกสูบ อ่าเขาใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับมาดันลูกสูบเพื่อที่จะให้แผ่นคลัตช์มันชิดพอชิดปุ๊บมันก็จะทำงานนะครับเป็นการเข้าเกียร์ทำนองนั้น ส่วนการจากเกียร์คือเกียร์ว่างนั้นเขาจะจากด้วยแรงสปริงอ่าวกกลับมาอีกสักหน่อยแรงสปริงเนี่ยฮะกด อ่าสีอะไรเนี่ยสีแดงๆเนี่ยสีทองแดงเนาะความจริงมันเป็นสปริงนะเป็นสปริง ขดมันสปริงกี่กี่ขดเนี่ยสองขดเนาะแต่ว่าเส้นของเขาค่อนค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เนี่ยเอามา ให้ดูให้ชมกัน <laughs> เบลเลอร์เบล่าเลยเนาะเกียร์ช้าง อายะไปดูข้อมูลของเจ้าเกียร์ดีกว่าเนาะเกียร์เจ้าตัวนี้มีอัตราทดที่ห้าต่อหนึ่งเนาะเขาเขียนว่าอ่า สี่จุดเก้าแปด นะครับ ต่อหนึ่งทำนองนั้นก็ตีไปเลยนะครับเป็น อ่ากลมๆเนาะเป็นห้าต่อหนึ่งเนาะเป็นเกียร์ของฉงชิ่งเกียร์บ็อกนะครับยี่ห้อของเขาฉงชิ่ง <laughs> อะไรเนี่ยมีอ่า speed เต็มที่ของเขาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ power input นะครับสามารถรับแรงขับที่เข้ามาในเกียร์เนี่ย อ่า สามพันสามร้อยสิบ กิโลวัตต์เนาะพละกำลังของเขา อ่าที่สามารถรับได้ถ้า อ่าเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าสูงกว่านี้ก็เกียร์ก็รับไม่ได้ทำนองนั้น การ control เกียร์นะครับนี่เจ้า กระปุก control ใช้ลมนะครับใช้ลมลม control จากสะพานเดินเรือเนาะโดยใช้พวก solenoid ไฟฟ้าควบคุมอีกทีหนึ่งเนาะเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ระบบ Emergency เจ้าตัวนี้เจ้ากระปุกหัวดำๆเนี่ยเป็น handle โยกนะฮะเจ้าตัวนี้เป็นระบบ Emergency ของเขาเขาก็จะใช้ handle โยกเอาเลยถ้าระบบ จะสั่งการจากสะพานเดินเรือมันมีปัญหาเนาะเขาจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสั่งการควบคุม การถอดพวกนี้ก็ไม่ยากนะไม่ยาก แต่ต้องใช้ความชำนาญแล้วก็พละกำลังสูงเติบเหนื่อยว่างั้นเหนื่อยโน่นนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้า control ของเขาพวกแผง control นะครับแผงแสดงสถานะต่างๆเนาะนี่สายฟงสายไฟ ระยงระยางเลยถอดแบบกระสือนะครับ เขาเรียกว่าถอดแบบกระสือเนาะถอดยกพวงทำนองนั้นถอดให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปแขวนไว้ <laughs> ประมาณนั้นแหละการถอดมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเกียร์เรือนะครับอุปกรณ์พวก marine เนี่ยมันถูกสร้างนะครับถูกออกแบบมาให้ง่ายนะครับต่อการถอดประกอบ แต่ความลำบากมันอยู่ที่ขนาดนั่นแหละมันใหญ่แล้วก็หนักนะ <laughs> ต้องใช้เครื่องมือและทรัพยากร อของช่างเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ เดี๋ยว เดินมาเรื่อยๆแล้วกัน มาดูเครื่องจักรใหญ่เนาะคราวทีนี้คราวนี้มามาดูเครื่องจักรใหญ่ ผมก็เคยทำคลิปแล้วนะเกี่ยวกับเรือลำนี้นะครับเมื่อหลายเดือนแล้วล่ะนู่นตั้งแต่เรือมาใหม่ๆนะครับตอนนั้นเป็นการรับเรือนะครับมาใหม่ๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นการเข้าอู่นะครับเพื่อซ่อมใหญ่อ่ะ เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับยันมายันมามารีนโอ้ ก็บริษัทยันมาเนี่ยเขาก็ผลิตเครื่องจักรใหญ่นะครับเครื่องยนต์ที่ใช้ในการเกษตรด้วยเนาะแล้วก็ผลิตเครื่องยนต์เรือด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ายี่ห้อนะครับของเขาคือยันมาเนาะ รุ่นของเขาคือ แปด เอ็น สามสามศูนย์ แปด เอ็น ก็คือ อ่าแปดสูบนั่นเองสามสามศูนย์ก็คืออ่าความโตของกระบอกสูบนะครับสามร้อยสามสิบมิลลิเมตร อ่าเจ้าตัวนี้ทำกำลังอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบ กิโลวัตต์นะครับความเร็วสูงสุดที่ ห้าร้อยยี่สิบ รอบต่อนาที น้ำหนักทั้งหมดนะครับของตัวเครื่องยนต์เครื่องนี้ทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน กิโลกรัมเนาะ อ่าถูกผลิตเมื่อวันที่หกนะไอ้ไม่ใช่วันที่หก <laughs> อ่าเดือนสิบนะครับปีสองพันหกโอ้ก็ถือว่าไม่นานเนาะไม่นานอายุยังไม่มาก อ่าถ้าเปรียบเป็นคนก็ยังสาวรุ่นรุ่นหนูเนาะยังสาวอยู่อ่า <laughs> อ่าเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่จังหวะแปดสูบเรียงเนาะ ใช้สี่วาล์วต่อสูบอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนแล้วกันเพราะว่าชุดบนเนี่ยถอดเฟอร์นิเจอร์ ก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะเหลือแต่ถอดพวกน็อตฝาสูบนะ อ่าสี่แปดสาม <laughs> ก่อนเนี่ยสี่ สี่แปดก็คูณเอากันเองแล้วกัน ผมไม่เก่งสูตรคูณทำนองนั้น <laughs> อ่าสี่วาล์วต่อสูบเนาะวาล์วไอดีสองสูบ แล้วก็วาล์วไอเสียสองสูบ อ่าพิเศษสุดๆเลยนะครับน็อตฝาสูบของเขา อ่าถอด ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิกเนี่ยฮะเขาไม่มีเหลี่ยมนะไม่มีเหลี่ยม ปกติแล้วเนี่ยน็อตเนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมเนาะไม่งั้นก็หกเหลี่ยมหัวจงหัวจมประมาณนั้นเนี่ยฮะเป็นหัวหกเหลี่ยมแบบนี้ อ่าพวกน็อตทั่วๆไปเนาะแต่เจ้าตัวนี้เป็นหกอ่าเป็นหัวกลมๆนะฮะ ต้องใช้ไฮดรอลิกในการถอดนะฮะ อ่าเขาหลักการง่ายๆของเขาเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ เอาแบบคร่าวๆง่ายๆเนาะการมันเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับที่ถูกผลิตมาสำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้โดยเฉพาะเนาะทางบริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็สร้างเครื่องมือพิเศษมาพร้อมกับเครื่องยนต์เลยเนาะทำนองนั้น ไอ้รูเนี่ยไอ้รูกลมๆเนี่ย เขามีไว้สำหรับเสียบนะครับมันจะเป็นเหล็กเสียบเลยเขาเรียกว่าเหล็กเสียบ เป็นเหล็กเสียบไว้ขันนะฮะไว้ขันไม่ว่าจะเป็นขันออกหรือขันเข้าหลักการทำงานของเขาก็คือเขาจะเอาไฮดรอลิกเนี่ยมาใส่ในเกลียวนี้ครับ เกลียวนี้แล้วก็ปลอกปลอกเขาก็จะมาเหยียบกับฝาสูบเนาะ เวลาเราอัดน้ำมันไฮดรอลิกให้ได้ตามเกณฑ์ที่ผู้ผลิตเขากำหนดเนาะเจ้า strut ตัวนี้นะครับมันก็จะยืดขึ้นพอมันยืดขึ้นเสร็จแน่นอนครับเจ้าตัวนี้อ่าเจ้าตัวโบไอเจ้าตัวเมียนะครับน็อตตัวเมียตัวนี้เนาะมันก็จะลอยนะครับลอย เมื่อมันลอยปุ๊บมันก็สามารถที่จะคลายตัวได้เนาะหมุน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 ออกหมุนเข้าได้ทำนองนั้นนะ แล้วก็หมุนคลายออกมาเลย ง่ายไหม <laughs> อ่าก็ก็ง่ายอยู่เนาะแต่มีเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับสำหรับ การใช้ไฮดรอลิกแบบนี้นั่นก็คือคนโยกไฮดรอลิกนั่นเอง นะฮะกระบอกไฮดรอลิกเขาเรียกว่าแบบ อ่าระบบ hand pump เนาะเนี่ยใช้คนนะครับใช้คนโยกเอา เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆอ่าเป็นระบบ hand pump เนาะก็ระบบ hand pump นี่ก็เป็นระบบที่อ่ามีความน่าเชื่อถือสูง <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่เนาะปกติระบบอ่าแยกไฮดรอลิกเนี่ยบางที่เขาจะใช้ลมเนาะบางบางที่เขาจะใช้เป็นอ่ามอเตอร์ไฮดรอลิกไฟฟ้าเลยเนาะแต่ว่าแบบนั้นเนี่ยมันควบคุมแรงดันค่อนข้างลำบากเนาะเวลาเกิดข้อผิดพลาดมาเนี่ยเราเอาไม่ทันทำนองนั้นเขาก็เลยใช้ระบบอ่าเขาเรียกว่าระบบมือโยกแล้วกัน <laughs> ระบบ hand pump อ่าเจ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้เนาะตาม job นะฮะที่ได้รับมานะครับคร่าวๆนั่นก็คือ full overhaul ยกฝาสูบทุกฝา ยกลูกสูบทุกลูกเนาะ อ่าเปลี่ยน เขาเรียกว่า กระบอกสูบด้วยนะ เจ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบตรวจเช็ควัดระยะอีกทีหนึ่งเนาะว่าการชำรุดสึกหรอของเขาเนี่ย มากน้อยแค่ไหนทำนองนั้น <laughs> เอามาฝากกันครับผมกับบรรยากาศสดๆเนาะ ผมเวลาผมถ่ายเนี่ยผมก็จะถ่ายแบบสดๆเลยนะครับ ว่าหน้างานบนเรือนะครับ แสงสีเสียงเราไม่เน้นเนาะเราเน้นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรหน้างานเป็นหลักนะเอาความจริงนะฮะไม่ใช่การสร้างภาพเนาะพวกฝรั่งเนี่ยเวลาเขาทำคลิปทำอะไรลง YouTube YouTube เป็นเชิงสารคดีเนาะอันนั้นเขามีต้นทุนมีอะไรล่ะค่าใช้จ่ายเยอะแยะในการถ่ายทำเนาะเขาก็ทำเพื่อความบันเทิงด้วยแหละนะฮะแล้วก็สอดแทรกความรู้เพียงเศษเสี้ยวเท่านั้นเองแต่ของผมเนี่ย <laughs> เอาแบบสดๆนะฮะลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดเนาะโทรศัพท์เครื่องเดียวนะฮะลดไม่มีทีมงาน <laughs> ทำนองนั้น ก็การยกเกียร์ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ปฏิบัติงานเนาะ เมื่อกี้เกียร์ลูกนี้ที่ที่ถอดไป แต่น้องน้องนะครับที่อยู่ทีมงานเดียวกันเนี่ยเขาถ่ายให้เนาะผมก็เอาไปลงใน YouTube แล้วล่ะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ไปไปดูไปชมกันได้เนาะว่าเวลาถอดก็ถอดกันยังไงทำนองนั้น <laughs> ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนาะตอนบ่ายมั้งเนี่ยตอนนี้ก็พักเที่ยงกันแล้วล่ะผมก็เลยมาแอบถ่ายตอนบ่ายเขาก็จะทำการแยกนะฮะเขาทำการแยกหรือถอดน็อตฝาสูบของเครื่องยนต์นะของเครื่องจักรใหญ่ ถ้ามีโอกาสหรือถ้าว่างทำนองนั้นแหละถ้าผมว่างเนาะเพียงนิดๆหน่อยๆก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า เวลาเขาแยกฝาสูบแยกน็อตฝาสูบอะไรทำนองนั้นนะมันเป็นยังไงนะ โอ้วันนี้ก็ปาเข้าไปสิบสามนาทีแล้วเอาแค่นี้แล้วกันเนาะไม่ถือว่าเป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับเป็นคลิปสั้นๆก็ขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามารับชมเนาะชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะเป็นกำลังใจให้มีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับกับผมสร้างมั่ง <laughs> อ่าผม ผมคิดว่านะมีหลายๆท่านแหละมีข้อสงสัยอยากจะคอมเมนต์มานะแต่ไม่กล้าทำนองนั้นคือไม่กล้าเดี๋ยวจะโดน นู่นนี่นั่นเนาะ <laughs> ทำนองนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าอยากจะคอมอ่ามีอะไรมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวก็อ่ะ Facebook ผมก็แล้วกันเนาะวีระพันธ์ลับโกษาเนาะชื่อผมเลยก็ไป search หาเอาใน อ่า Facebook นะฮะดึงดังมาก็กดมาขอเป็นเพื่อนทำนองนั้นแล้วก็พูดคุยกันในแชทได้เนาะอ่ะอนุญาตแล้วทำนองนั้น <laughs> ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านเนาะแค่นี้แล้วกันโม้มามากแล้วผมก็หิวข้าวแล้วด้วยท้องร้องจอกๆแล้วสวัสดีครับ